อ่ะ
โอเค
อ่ะโมบายค่ะล่าสุดเตรียมตัวลงเลือกตั้งแล้วค่ะครั้งที่3เป็นยังไงบ้างพร้อมขนาดไหนนะ
อืม ใช่ค่ะก็หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าผลที่ได้ครั้งนี้เนี่ยมันแบบยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเราจะได้ทำการแบบว่าไปถ่าย MV ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
อืม
ใช่แล้วก็มีรุ่นพี่ AKB48 ค่ะมีเป็นโปรดิวเซอร์เพลงให้แล้วก็ออกแบบท่าเต้นให้พวกเราด้วยก็ถ้าได้ไปก็จะรู้สึกแบบมีความสุขมากค่ะ
ความพร้อมเราเท่าไหร่คะ
ใช่ โอ้โฮหนูก็ อันนี้ต้องแบบถามแฟนคลับดีกว่าหนูว่าแฟนคลับน่าจะพร้อมเพราะว่าเห็นช่วงนี้ก็แบบว่าใน Twitter เขาก็มี donate อะไรอย่างงี้กันแล้วหนูก็รู้สึกว่าอู้เขาแบบมาเร็วมากๆจริงๆใช่หนูก็จะเต็มที่เหมือนกัน
หลายคนก็บอกว่าเรามีลุ้น
เราคาด
อ๋อ
ชิงชนะเลยเพราะว่าตัวใหญ่ๆเขาก็ไม่ลง
อืมอ
ที่เป็นื
ม
เขาก็
แชมป์เขาไม่ได้ลงกัน
ใช่หนูก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันน่ะค่ะว่าแบบว่าบางทีอาจจะคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องแบบ1หรือ2อะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะหลุดก็ได้เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้เนาะใช่
ความคาดหวังเรามันเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อก็แต่จริงๆหนูอยากได้แบบไม่หลุดคามิก็โอเคแบบว่า1-7อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าถ้าได้ที่1ก็ดีแบบว่าแบบ เป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรแบบ เป็นค่ะยังไงดีอะแบบว่าเป็นประทับใจแล้วกันแบบว่าอยากได้ที่1สักครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมๆๆ
แต่เราก็ทำเต็มที่มาตลอดที่ผ่านมาเลย
ใช่ค่ะก็เห็นเขาก็บอกว่ามีใครอยากจะสมัครบ้างหนูก็ ไม่ลังเลก็อยากจะสมัครค่ะ
อย่างวันนี้แฟนคลับก็อุ้ยมาเชียร์กันเยอะส่งเสียงให้เราอย่างเงี้ย
อื ก็รู้สึกดีใจมากค่ะคือทุกคนแบบตื่นเต้นแทนหนูเยอะมากเลยแบบว่าใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยแบบน้องจะพูดได้ไหมคือหนูแบบว่ากังวลเรื่องการแบบสัมภาษณ์การพูดอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะคือปกติเราก็จะแบบว่าให้ member พี่ๆท่านอื่นแบบช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้หนูแบบมาคนเดียวใช่มันก็เลยแบบโอเคเราต้องทำได้แล้วอะไรอย่างงี้
เรามายืนเดี่ยวอ่ะ จริงๆเราคิดว่าตัวเราเองมันยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรอีกไหม
อืมน่าก็หนูว่าก็เกือบทุกๆอย่างเลยค่ะใช่เหมือนก็พอทำได้แต่ว่าก็อาจจะไม่แบบดีมากอะไรอย่างงี้ก็ต้องใช้เวลาแบบประสบการณ์ที่แบบสั่งสมขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้มากกว่าอืม
อยากอ้อนอะไรแฟน
อยากอ้อนอะไรแฟน
อ้อนอะไรแฟนคลับหน่อย
ไม่อะ <laughs> อยากขอบคุณแล้วกันอยากขอบคุณแฟนคลับที่แบบมาในวันนี้แล้วก็คอยติดตามโมบายมาตลอดเลยค่ะก็หนูจะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
แบบนอกจากนี้มีงานอะไรอัปเดตให้แฟนๆติดตามอีกไหมคะ
ค่ะก็หนูได้ถ่ายภาพยนตร์ไปค่ะแล้วก็มีซีรีส์ด้วยภาพยนตร์เรื่องภาพผีบอกค่ะใช่ก็ถ่ายเสร็จถ่ายทำอะไรงี้เรียบร้อยแล้วก็รอดูประมาณปีนี้ค่ะใช่แล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง The Rhythm of Life ค่ะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับดนตรีซึ่งแบบว่าเข้าทางหนูพอดีเลยก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็งานแสดงไปก่อนเนาะ
ใช
ดูเหมือนกันเน่อะการแสดง
ค่ะหนูก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าคือหนูเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมคะหนูก็กดดันว่าแบบเฮ้ยจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีการ train อย่างหนักอยู่ใช่
แล้วดู feedback ตัวเองหลังตัดต่อแล้วมันเป็นยังไงไหมคะดีไหม
เฮ้ยหนูก็รู้สึกว่าเราก็เราอาจจะมี skill ทางด้านนี้เล็กน้อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ครั้งแรกทุกๆครั้งมันก็อาจจะแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นก็ต้องฝึกกันไปมันก็จะดีขึ้น
หรือว่าติดใจในการแสดงด้วยไหมคะ
อืมก็แอบติดใจอยู่นะคะถ้าแบบได้บทที่แบบเราชอบอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีกำลังใจที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จริงๆเราคิดว่าการร้องเพลงกับงานแสดงอะไรมันยากกว่ากันยังเป็นไอ้ตรงเนี้ย
โอ้โฮ การแสดงค่ะอันดับหนึ่งในดวงใจ <laughs> ยากสำหรับหนูมากใช่มันต้องแบบใช้สติและสมาธิมากๆเลยค่ะใช่ตอนที่แบบกำลังถ่ายซีรีส์อยู่คุณครูก็แบบว่าเคร้นอย่างหนักหน่วง <laughs> ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
backdrop มันสะเทือน
<laughs>
ใจดีสะเทือน
เดี๋ยวยิ่งเจอ
insert หน่อยลูก